เม็ดกระถินนี่ดีนะคุณผู้ชม เป็นแหล่งของโปรตีนแล้วก็ไขมันดีนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมี ฟอสฟอรัสสูงนะ บำรุงกระดูกและฟัน มีไฟเบอร์ ช่วย ระบบย่อยอาหารได้ดีนะคะ It's a local vegetable. It helps to decrease blood sugar. ลดน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะคะ เป็น ยาอายุวัฒนะชั้นดีนะ เมล็ดกระถินเนี่ย ถ้ายอดก็จะมี แคลเซียมฟอสฟอรัสสูงเหมือนกันนะคะ ส่วนที่เรากินได้นะ ไม่ว่ายอดหรือเมล็ดนะ ก็โชคดีที่เราชอบกินกระถิน แล้วก็มี เกิดเองอยู่ริมรั้วอยู่มากมาย เอามากินด้วยกันค่ะคุณผู้ชม ขนมจีน น้ำยาปลาร้าปรุงสุกนะคะ เขาจะมีเขาขายเป็นชุดนะคะ เขาจะมีผักลวกมาให้ด้วยนะ กะหล่ำพวก ผักบุ้ง แล้วก็มา เพิ่ม เม็ดกระถินลงไป เขาก็จะมีซอง น้ำตาลชูรสมีพริกป่นมาให้ เราก็จะใส่เฉพาะพริกป่นนะ เพิ่มไปหน่อย เพิ่มความอูมามิ เผ็ดนิดนึง เผ็ดมากก็ไม่ไหวนะ อร่อยปาก ลำบากลำไส้ <laughs> กินด้วยกันนะคะ กินแล้วก็จะไป สะสางหนี้สิน ค่าน้ำค่าไฟ